สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลาการคลิปนี้มาดูน้องสุนัขกินข้าวค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดินมาเลยขาวขาวเลยขาว มานี่มานี่
มาลูกมา มากินข้าว
เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมาเร็วมาทางนี้ดำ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  ดำมาทางนี้อ่ะกินกินนั่นก็กินไปมาได้นี่เร็วมานี่ นี่มานี่มานี่มานี่เออนั่นแหละ ไปโน่นไปโน่นไปโน่น อ่ะอ่ะ อย่ามั่วไอ้แดงอย่ามั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียงรถไถสวนค่ะ เอฟ ซี ค่ะโอ้ยรถไถนาค่ะ
แหม ไปขาไปโน่นไปขา ขามาทางนี้ ขา ขามาทางนี้พี่พี่มาทางนี้เร็วขา
กุมพันวิ่งได้เจ็ดรอบ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเหลืออีกสามรอบค่ะ
แน่แน่แน่กลับมา กลับมา
กลับมากลับมากลับมา กลับมา ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาคุณเล็กค่ะ
จะจะ อันนี้ก็ยิ่งกินช้าอยู่ เรียกินทีละเม็ดสองเม็ด
จ่าฝูงจ่าฝูงจะไปรังแกน้องค่ะ ไม่เอานะลูกต้องสามัคคีกันนะ
นี่กินช้า
น้องสุนัขคุมพันมีแปดตัวค่ะ ไม่ไปลูกไม่ไปไม่เอาลูกไม่เอาไม่ไปครับ ทองเทา เทา เทา ขาวเทาขาวเทาครับไม่เอาครับ ไม่ไปนะคุณเล็กดูสองตัวนี้ ไม่ไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไป ข้ามถิ่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะเขาจะข้ามถิ่นไปนู้นไปหา ไอ้สุนัขนาเพื่อนบ้านเลยค่ะ ข้ามถิ่นไปรังแกเขาค่ะ หนูต้องมีวินัยนะลูกนะ เดี๋ยวช่วงนี้คุมพัน ถ่ายให้ดูบรรยากาศค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ สระน้ำนาคุมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ ยังไม่ได้หว่านข้าวสามแปลงค่ะ หว่านแล้วสี่แปลง นี่ค่ะสวยค่ะบรรยากาศตรงนี้คุมพันชอบมากเลยค่ะนี่ค่ะ ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูค่ะสบายตาดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ถ้า เราหว่านข้าวแล้วถ้าข้าว เจริญเติบโตคุมพันก็จะอัปเดตให้ดูทุกวันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้หว่านค่ะนี่ค่ะสามแปลงค่ะแปลงแปลงที่อยู่นาลุ่มที่สุด แล้วก็อีกสองแปลงนี้ยังไม่ได้หว่านค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ